พบกับเชลล์นุ้ยเมืองเลยเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูกระบะพื้นเรียบนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น FC 9J L1A นะครับ ก็เป็นกระบะพื้นเรียบ ก็เพิ่งมาถึงศูนย์นะครับ ก็จะพามาดูโดย รอบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีตกแต่งอะไรนะครับ ก็จะเป็นพื้นๆมาจากฮีโน่เลยนะครับ โดย คันนี้ก็จะเป็นร้านขายส่งพวกเครื่องดื่มนะครับ ที่ต้องใส่พาเลทนะครับ ก็จะมีโปหลัง ทึบนะครับ ก็มีที่ใส่ตะกร้าผ้าใบนะครับ ก็จะเป็นพื้นเรียบนะครับ ก็มีฝาท้ายนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะทำ ตรงพื้นก็จะทำใส่เสานะครับ ทั้งหมดก็7หลุมนะครับ ไว้สำหรับใส่เสาเมื่อใส่พาเลทนะครับ โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ที่ใส่เครื่องมือนะครับถังน้ำมัน200 ลิตรเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว210 แรงม้านะครับ โดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ สอบถามได้ครับสำหรับเซลล์นุ้ยนะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะมี ฝาท้ายแล้วก็ ไฟท้าย LED นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นเรียบก็จะมีที่ล็อกสเตย์เนาะตัวนี้ด้านข้างที่ล็อกสเตย์ก็7ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับพื้นเรียบ หน้างานหลักๆก็ ใส่พาเลทนะครับ นี่ก็ ขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ